อ้าวแล้วกูอ่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะทุก
ออกถ่าย
วันนี้
คน
วิดีโอนี่หว่า
นะคะเรานะคะก็จะพาไป
โอ้นี่หว่า
สา
ทัวร์โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะคะ
แล้ว
วันนี้เราก็คือเรามาพบกับนักเรียนเก่าแล้วก็นักเรียนใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปถามความรู้สึกที่เขาได้เข้ามาโรงเรียนนี้กันนะคะ
ถามดิครับถามดิครับ
คุณรู้สึกไงกับโรงเรียนนี้บ้างคะ
ไม่เย็นมากเลยอะ
โรงเรียนนี้นะครับ ก็เป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่นะครับ
อ๋อ
พอค่ะ หยุดไม่ต้องถามแล้วค่ะ
เอ้า
เรื่องโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ
ดีนะรู้สึก เราเดินไปไหนก่อนตอนนี้เดินไปฝั่ง
นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไปครับตึกสองสิครับ
มึงคือขอถามนักเรียนเก่าหน่อยค่ะคือโรงเรียนเนี้ยแบบคือดิฉันไม่ชอบตรงที่เขาเดินลัดสนามไม่ได้อะค่ะทำไมอะคะ
เป็นเพราะว่ารองเท้าเราอาจจะเลอะ
ตอบช้าค่ะเมื่อยมือ
รองเท้าเราอาจจะเลอะ
รองเท้าเราอาจจะเลอะก็ได้นะครับ
อ่ะ
เพราะว่าเราต้องขึ้นอาคารไหนแล้วขึ้นอาคารสองมันอาจจะเลอะแล้วทำให้แม่บ้านลำบากนะครับในการ
อ๋อ ทำไมเขาถึงบอกว่าสนาม
เดี๋ยวกล้องอยู่นี่ไปไหนอ่ะ กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
เพราะว่าหญ้าจะเกิดรอยตีนนะครับทำให้
รอยเท้ารอยเท้า
รอยเท้าค่ะรอยเท้า
นักเรียน
รอยเท้านะครับ
รอยเท้า
นักเรียนที่เตะบอลนี่เขารู้สึกยังไงอะคะ
สัมภาษณ์อยู่ ก็รู้สึกว่า เป็นกีฬาครับ มันไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะครับ
แล้วเราเดินนี่เราผิดกฎเลยหรือเปล่าคะ
ผิดครับเห็นไหมแล้วครับลูกหมวดลูกเสือกับหมวดในนารีนั่นไหนนะครับสองอันไหนนะ
อ๋อคือเขาทำตกแล้วเขาไม่กล้าเดินเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเขาไม่เข้าไปใช่ครับ
เพราะว่ามันเข้าไม่ได้เหรอคะ โอ้โหเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะท่านผู้ชมนะคะ
แต่ถ้าเราทำความดีก็ได้ครับไปเอากันเถอะ
ไปกันเลยแล้วเมื่อเช้ามึงคือกูเห็นขยะมันปลิวมาใช่ไหมแล้วกูก็เก็บ